หลายครั้งที่เรารู้สึกเหมือนต้องสู้กับกรรมเพียงลำพัง จริงไหม แต่หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเล่าไว้ว่า ในวันที่ท่านอาพาธหนักที่สุด ตอนที่ร่างกายแทบรับไม่ไหว กลับมีพลังบางอย่างมายืนเคียงข้าง ท้าวสหัมบดีพรหมปรากฏมาตวาดไล่สิ่งไม่ดีออกจากกายท่าน พร้อมบอกว่า พระ พรหม เทวดา ดูแลท่านอยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ใช่นิยาย แต่มุมมองของผู้เดินจิตมาทั้งชีวิต ว่าในสงครามแห่งกรรม เราไม่ได้สู้คนเดียวเลย ศรัทธาที่มั่นคงจะเรียกแรงคุ้มครองมากกว่าที่คิด แล้วตอนนี้คุณกำลังสู้เรื่องอะไรอยู่ ลองฟังอีกครั้งตั้งแต่ต้น คุณอาจค้นพบว่า จริงๆ แล้ว คุณไม่ได้สู้ลำพัง